สวัสดีครับพี่ๆลดเสียงนะไม่ได้ลง ผมได้รูปหล่อหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยมาให้ชมกันนะครับ เป็นรูปหล่อ กฐินแจกโรงทานนะครับ ตอนนี้เก็บได้เก็บเลยนะครับหลวงปู่หงส์มาแล้วนะครับปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลย ออกสุสานทุ่งมนนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดแบบนี้เลยนะครับเป็นปี56รุ่นนี้ อาจารย์ยุทธก็ได้ยินคนพื้นที่เขาบอกนะว่าท่านอาจารย์ยุทธบอกว่าท่านหลวงปู่เสกพอหลวงปู่เสกมวลสารไว้ เรียบร้อยแล้วแล้วเอามายัด ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่เป็นมวลสาร เป็นมวลสารนี่ ให้ดูชัดๆเลยนะ จีวรนี่เห็นไหมเป็นเส้นจุดจ่ายตังยังไม่มีเก๊นะครับ คนพื้นที่ขายกันหลักพันกว่าๆถึง 2,000 นะครับแต่ผมยังขายหลักร้อยอยู่นะ อันนี้ตัวเลข5หลักหรือแค่อันเดียวเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน หรือว่านั้นตอบเกิน เลข148สวยๆเลยนะครับมีตอกเลขด้วยนะครับด้านหลังของหลวงปู่ ด้านหน้าตรงนี้มีตอกโค้ดบางองค์ก็ตอกติดไม่ติดนะนี่โค้ดตรงบนสังฆาติของหลวงปู่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หงส์ข้าว16ปีทันนะครับทันแท้ทันมวลสาร ออกสุสานทุ่งมนนะครับ ประกันแท้สากลเลยนะครับของหลวงปู่หงส์นี้ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อ ID Line ได้นะครับ 0843243368 โอ้ ID Line อันนั้นเบอร์โทรนะครับ ID Line MWE141991 นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษ MWE นะครับ M ตัวเล็กแล้ว WE ตัวเล็ก E 2ตัวแล้ว141991นะครับติดต่อผมมาได้นะครับ ไลน์ผมขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ ก็ได้นี่ครับเป็นเนื้อสำริดของหลวงปู่นะครับตอนนี้ผมมียอดอยู่ประมาณ10กว่าองค์ ผมแบ่งหลักร้อยนะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับตอนนี้ได้แน่นอนสภาพนี้ ตอนนี้ผมมีรุ่นนี้ลงให้ชมก็ จัดไปก่อนนะครับช่วงนี้ใครสนใจก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ประกันแท้ทุกองค์นะครับใครที่ชอบไปจากผมประกันแท้ทุกองค์นะครับ เป็นรูปหล่อขนาดใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะนี่ผมเทียบให้ดูกับกล้อง เกือบเท่ากล้องส่องพระทั่วไปนะครับกล้องส่องพระ ใบละ100นะครับนี่ผมซื้อมา100กว่าบาทมั้งผมลืมละ100กว่าบาทนี่เลย แต่ก็ส่องดีอยู่นะพอได้เห็นครับนี่ ชัดแจ๋วเลยนะใครอยากได้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ MWD 141991ครับแอดไลน์ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่กด รับชมแล้วก็กด add ID ไลน์มาเช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์นะครับ ผมมีอะไรใหม่ๆมาผมจะลงให้ชมเรื่อยๆนะครับพี่ๆ